โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าสิมาถ่ายคลิปกับหลานสาวมื้อนี้บ่พร้อมเลย <laughs> มันเป็นจั่งใดอาการมัน
สงสัยบ่พอ
<laughs> แสดงว่าหนักเติบมื้อคืนนี้
ว่าหนักแน่อยู่ได้เมื่อคืน
โอ้ย ได้บ่ได้จักคอนเทนต์เด้พี่น้องมื้อนี้ <laughs> นักนักแสดงบ่พร้อมบ่ทันได้ส่วงอยู่ <laughs> ยืนก็บ่อยู่ โอ้ย เพิ่นฉลองไว้ท่าว่าสิเอาล้านวิว มันบ่ทันได้พอล้านวิวเด้แนวนี้ โอ้ย
สลองฐานล้นกด
อืมถอนแล้วบ่นี่
ฝัง
เหลือแต่ฟัง
โอ้ย รูปรูปรูปมื้อนี้ ของไทยของไทยขี้กระตือกแปรเฮามื้อนี้โอ้ย มาจังเด้อเนาะ <laughs> เบาเด้เบาเด้อ
บ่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 ได้จวด
<laughs> เบิ่งเพิ่น จวดอย่างเดียวบ่
จวดอย่างเดียว
จวด
จวดคักๆแหน่
จวด
<laughs> โอ้ห่าแดกดากมึงเอ้ย